ไอ้ยุคลชนข่าวเนี่ยคุณต้องรักษามารยาทหน่อยนะ ไอ้ยุคลชนข่าว ผมเตือนคุณนะ คุณเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่สมัยผมมีประเด็น คุณไม่ได้เป็น FC ผมเนี่ยคุณอย่ามาเสือกเรื่องของผมได้เปล่าว่าไอ้ยุคน นะครับ คุณก็ทำมาหาแดกคุณไปทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินคุณไม่ต้องเอาคลิปผมไปวิพากษ์วิจารณ์หรอก นะครับผมไม่ใช่รัฐมนตรีไม่ใช่นักการเมือง ผมเป็นประชาชนคนหนึ่ง ตั้งแต่สมัยผมมีประเด็นกับคนอื่นแล้ว คุณก็เอาไปวิพากษ์วิจารณ์ตามกระทืบซ้ำผมอะ ไอ้ยุคน นะครับเสือกเรื่องของกูนะ ครับ และประเด็นที่ผมว่าด่านพรหมบุรีเมื่อเที่ยวก่อน พอมามีไอ้ในดาบเป็นลมคุณก็ไปจับต้นชนปลาย เอาว่า ผมว่าด่านพรหมบุรีกะตอนที่ ไอ้แจ็คนี่มาไลฟ์สดมันคนละตอนกันเลยนะครับ เจตนาคุณไม่ดีนะคุณเป็นสื่อมวลชนนะ คุณไม่ดีกับผมผมก็ไม่ดีกับคุณนะ ไอ้ยุคลชนข่าว นะครับ ไม่ต้องมาเสือกเรื่องของผม คุณจะไปวิพากษ์วิจารณ์ใครนักการเมืองอะไรที่เขาเป็นบุคคลสาธารณะ ก็ว่าไปนะครับ นี่คุณมาตัดให้คนเขาเข้าใจผิด ตัดที่ ไอ้แจ็คไปไลฟ์จนกระทั่งในดาบฟุบไป บอกผมก็ไม่เห็นด้วยกับด่านพรหมบุรีใช่ผมด่าด่านพรหมบุรีตั้งแต่เที่ยวก่อน เหตุการณ์กี่เดือนแล้วก็ไม่รู้6 เดือนจะเป็นปีแล้วแต่คุณเอามาจับแพะชนแกะมาเป็นประเด็นนี้ คนก็เลยบอกผมอะไรวะ เมื่อวานยังด่าวันนี้มาไลฟ์เมื่อวานยังว่าอยู่ ผมไม่เคยชมไอ้แก๊งก้ามดากอะไรนี่นะครับ ผมไม่เคยชมมันนะครับ มันจะมากวนตีนอะไรกับตำรวจนักหนา นะครับ ผมรอเขาออกมาตอบโต้ไงถ้าเข้าประเด็นกฎหมายปั้งผมก็แจ้งความดำเนินคดีเลย นะครับ คุณดูตัวคุณก่อนทำมาหากินให้มันมีความสุขก่อนแล้วก็อย่าทำผิดกฎหมายนะครับ ผมรู้เจตนาคุณนะครับ มีผู้ติดตามเยอะอะไรเยอะเนี่ยคุณจะนั่น เรียกยอดไลค์ยอดวิวอะไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณนะ แต่ว่า ต้องคิดถึงอกเขาอกเราบ้างถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นไอ้ในดาบนั่นและไอ้สารวัตรรองผู้กำกับหรือผู้กำกับมันสั่งว่ามึงไปถือกล้องอยู่ตรงนั้น ไอ้ในดาบนั้นบอกผมไม่ทำเพราะท่านสั่งตากแดด ไอ้ตัวหัวหน้าด่านก็บอกอ้าวแล้วคนอื่นเขาก็ยืนตากแดดอยู่ แล้วมึงไปจับไอ้คนที่มันยิงกล้องเนี่ยมันไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยไอ้คนนั้นน่ะ มันมีหน้าที่ยิงกล้องจับความเร็วเฉยๆว่าใครผิดใครถูกใครผิดใครถูกแล้วก็ส่งไปที่ด่าน คนที่จะรีดจะไถได้เนี่ยคือคนที่ด่านที่เรียกรถเข้าไป นะครับ จะไปปรับเพราะนั้นไอ้นายดาบคนนี้จะไม่มีความผิดอะไรเลยที่มึงจะไปจับผิดเขา นะครับ โน่นมึงต้องไปตรงโน้นโน่นตรงโต๊ะเปรียบเทียบปรับโน่นนะครับ เผื่อไปเจอใครที่มันควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้มันก็จะได้เกิดเรื่องเกิดราวนะครับ แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้ ทางตำรวจภูธรจังหวัดสิงห์บุรีหรือผู้กำกับ สถานีตำรวจพรหมบุรีเนี่ยเขาคงแจ้งความดำเนินคดีกับคุณแจ็คแน่นอน นะครับ ในข้อหาถ้าผมคิดเอาเองนะครับ ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานนะครับ ส่วนไอ้ที่จะไปไล่กดดัน นั่นมันมองไม่เห็นภาพทางกฎหมายนะครับแต่ต้องบรรยายพฤติการประกอบผมคิดว่าเขาคงจะดำเนินคดีนะครับ มันอย่าไปคิดว่าตำรวจเขาอารมณ์ดีสิ อย่าไปคิดว่าตำรวจอารมณ์ดีสินะครับอย่าไปคิดว่าตำรวจเขาคงไม่ทำอะไรกูหรอกวะ นะครับ อย่าไปคิดอย่างนั้น ผมให้คุณไปดูข่าวใน Google ย้อนหลังนะ คดีผู้กำกับหลังสวน นะครับ นายตำรวจ ชั้นประทวนคนหนึ่งควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้ กดไปซะตุยไป6 ศพ นะครับ ในงานเลี้ยง ผู้การ ที่ภาค 8นะครับ มันน้อยใจว่าไปว่าทำสำนวนช้ามันกดกระบาลซะหงายท้องไปกลางงานเลย นะครับ เหมือนกับไอ้อีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นจ่าเนี่ย สติอารมณ์มันไม่สมประกอบเนี่ย มันถือข้าวหลามไป ก่อเหตุ ฆาตกรรมเด็กอนุบาลตุยไป30 กว่าคน แล้วมึงไปไล่กดดันเสียงแวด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 เข้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์เนี่ย มันก็จะแย่ นะ มันเกิดเหตุการณ์ก็จะแย่นะครับ มันอยู่กลางแดดด้วยมันร้อนๆด้วยอารมณ์หงุดหงิดด้วยนะครับข้าวหลามอยู่ที่เอวด้วย นะครับข้าวหลามอยู่ที่เอวด้วย เวลามันควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้เนี่ยมันคนเราอย่าไปนั่นฮะ อย่าไปนั่นนะครับ ใครควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้ก็เอาให้หมดแก๊งไปเลย นะครับอย่าไปเอาคนเดียวนะครับเอาให้หมดแก๊งเพราะโทษมันประหารชีวิตเหมือนกันนะครับ กี่คนมันก็ประหารชีวิตคนเดียวก็ประหารชีวิต5 คนก็ประหารชีวิตถ้าไป5 คนก็เอาให้หมด5 คนไปเลย นะครับ ใครควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้เพราะนั้นระมัดระวังฮะมันต้องเอาให้หมดครับไปกี่คนก็5 คน 10 คนก็ต้องเอาให้หมด นะครับ ถ้าไปด้วยความสุภาพมันไม่เป็นไรไปตรวจสอบกันดีนะครับมันจะได้ตำรวจชั่วๆมันจะได้นั่น มันจะได้เลิกชั่วนะครับ พวกคุณ เงินเติมน้ำมันยังไม่ค่อยจะมีเลย จะไปตรวจสอบด่านนั้นด่านนี้แล้วก็เรียอะไรไปอะไรไป นะครับ อย่าไปนั่นเลยอย่าไปแย่กันเลยนะครับอย่าไปแย่กันเลย ไปตรวจสอบได้นะครับไอ้นักรบด่านเถื่อนเนี่ยไปด้วยความสุภาพ นะครับไปด้วยความสุภาพ แต่ถ้าไปอคติแล้วแวบแวบแวบใส่เขาอย่างนี้นะครับ ระเบียบระเบิบก็ ไม่ได้รู้เรื่องหาอะไรกับเขา และไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ที่จะไปตรวจสอบเขาอย่างนั้น นะครับ มันไม่เข้าท่านะครับ ไม่เข้าท่า คนดีเขาไม่กลัวด่านหรอกครับ แต่ว่าอย่าให้รถติดนะ ไอ้ด่านพรหมบุรีมึงก็เรียกมากเกินไป คือเรียกรถเข้าจนกระทั่งรถติดอย่างเงี้ย ชาวบ้านเขารำคาญคุณนะ ชาวบ้านเขารำคาญคุณนะ ผมไม่ได้เก่งกฎหมายแล้วครับ แต่ว่าก็ จบนิติศาสตร์บัณฑิตจบปริญญาโทมานะครับแล้วก็รับราชการมา42 ปีก็คงพอมีความรู้บ้างนะครับ แล้ว มึงก็ ทำอวดรู้ อ้าง รัฐธรรมนูญ <laughs> ผมแล้วก็ เวร นะฮะเวร นะครับ ไม่รู้ไอ้พรหมบุรีไม่มีงานทำ ตั้งด่านแม่นอย่างเดียวเลยนะครับ ท่านผู้บัญชาการภาคหนึ่งสั่งมันเลิกตั้งไปสัก6 เดือนเถอะ นะครับ สั่งเลิกตั้งไปสัก6 เดือนไปให้จังหวัดอื่นเขาตั้งมั่งอำเภอเมืองสิงห์บุรีก็ได้อำเภออินบุรีก็ได้แต่ต้องไม่ใช่พรหมบุรี นะครับไปตั้งตรงนั้นเนี่ย มันเป็นที่ทำการของ ทางหลวงเขา นะครับเป็นที่ทำการของแขวงการทางเขานะครับ ผมเป็นผู้จัดการภาคหนึ่งผมสั่งเลิกตั้งไปเลยครับ มันไม่ตายแล้วครับ ผมไม่เห็นด้วยนะครับ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ครับสั่งให้เลิกตั้งไปผมว่าชาวบ้านเขาสรรเสริญท่าน นะครับไปให้ตั้งที่อื่นมั่งนะครับ เส้นเดียวกันนะไม่ใช่มีแต่ศพปราบกับ พรหมบุรีมันไม่ใช่ด่านถาวร นะฮะ นี่ชาวบ้านเขาเริ่มเอื่อมละอากับท่านแย่แล้ว นะครับ ลองกำหนดแผน จะมาตั้งอยุธยาก็ได้อ่างทองก็ได้นะครับไม่ใช่พรหมบุรีพรหมบุรีอย่างเดียวนะครับ ถือว่าให้ตำรวจพรหมบุรีได้พักผ่อนแบบนะฮะ